ก็จะมีประเด็น อันหนึ่งก็คือการจ่ายค่าป่วยการหรือค่าตอบแทน นี่กรณีนี้ที่มันจะมาเกี่ยวข้องกับว่า ผู้บริหารท้องถิ่นหรือสมาชิกสภาท้องถิ่นต้องมาทำงานเต็มเวลาไหมต้องมาลงเวลาหรือไม่นะต้องมาดูที่ระเบียบตัวนี้อยู่ในระเบียบตัวนี้ทำนองเดียวกันนะครับ เขาบอกว่าในการจ่ายเงินค่าป่วยการหรือค่าตอบแทนให้แก่ผู้บริหารท้องถิ่นผู้ช่วยผู้บริหารท้องถิ่นหรือสมาชิกสภาท้องถิ่นหากมีวันปฏิบัติงานตั้งแต่ 20 วันขึ้นไปให้จ่ายเงินค่าป่วยการหรือเงินค่าตอบแทนเต็มเดือน นะครับแต่ถ้ามีวันปฏิบัติงานน้อยกว่า 20 วันให้จ่ายเงินค่าป่วยการหรือเงินค่าตอบแทนลดลงตามส่วน นะครับกรณีการลดลงตามส่วนก็คือว่าถ้ากรณีที่อย่างเช่น ถ้าเดือนนั้นมี 30 วันใช่ไหมครับแต่ถ้าเราทำงานแค่ 15 วันอย่างเงี้ย ก็เอาเงินตอบแทนรายเดือนนะครับเอา 30 วันไปหาร มันก็จะถูกเฉลี่ยแล้ววันละกี่บาทก็เอาจ่ายถ้าทำ15 วันก็คูณ 15นะครับคูณจำนวนลักษณะการตามเขาเรียกว่าลดลงตามสัดส่วนอันนี้นี่คือโดยหลักนะครับ กรณีได้รับการเลือกตั้งนะครับ กรณีค่าได้รับการเลือกตั้ง หรือได้รับการแต่งตั้งในระหว่างเดือนก็คือมันไม่เต็มเดือนอะ หรือพ้นจากตำแหน่งก่อนสิ้นเดือนนะฮะให้จ่ายเงินค่าป่วยการหรือค่าตอบแทนตามส่วนของวันที่มีสิทธิ์ได้รับเงินค่าป่วยการหรือค่าตอบแทนแม้จะ มีวันปฏิบัติงานในเดือนนั้นตั้งแต่ 20 วันก็ตาม กรณีนี้นะครับความหมายก็คือว่าถ้ากรณีที่ได้รับการเลือกตั้งเข้ามา สมมุติว่า วันที่ ได้รับการเลือกตั้งเข้ามาในเดือนนั้นนะครับทำงาน 25 วัน ในเดือนนั้นนะทำงาน 25 วัน นะครับก็ให้คิด ไม่ให้คิดเต็มเดือนนะไม่ให้คิดเต็มเดือนเพราะว่าเพิ่งเข้ามาไง กรณีนี้คือเพิ่งเข้ามาครั้งแรกในเดือนนี้ก็ให้คิดคือตามความเป็นจริงก็คือให้จ่ายตามสัดส่วน 25 วันไม่ใช่เต็มเดือนเหมือนปกติอย่างที่ผมนำเรียนมานะครับหรือกรณีถ้าพ้นจากตำแหน่ง ในช่วงที่เดือนที่มันไม่เต็มอ่ะ อย่างเช่น เดือนสุดท้ายเนี่ยจะพ้นจากตำแหน่งอ่ะมีระยะเวลาทำงาน27 วันอย่างเงี้ยก็ไม่ให้จ่ายเต็มเดือนนะฮะก็คือให้จ่าย 27 วันตามสัดส่วนของ ค่าตอบแทนนั่นท่านจะเห็นได้ว่าอันนี้ก็เป็นหลักเกณฑ์นะครับแต่ถ้าเดือนปกติทีนี้ถ้าเข้าสู่เดือนปกติเอาตัดหัวออกตัดท้ายออกหัวก็คือการเข้าสู่ตำแหน่ง ท้ายก็คือตอนพ้นจากตำแหน่งตอนนี้ก็มาไล่กันที่ว่าถ้า ปฏิบัติงานครบ 20 วันขึ้นไปก็ให้จ่ายเต็มเดือนนั่นเองหลักของมันนะฮะนี่คือการจ่ายเงินค่าป่วยการหรือค่าตอบแทนนะครับ ในส่วนนี้นะครับกรณี การลงเวลาทีนี้นะครับการลงเวลานะฮะ ในตัวนี้นะครับในหลักการของทางกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็ให้ผู้บริหารและผู้ช่วยผู้บริหารคำว่าผู้ช่วยผู้บริหารก็จะมีอย่างเช่นรองนายกอย่างนี้นะครับ มาปฏิบัติงานณสำนักงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลในเวลาราชการเต็มทุกวันเพื่อเป็นหลักฐานในการคำนวณค่าป่วยการหรือค่าตอบแทนในสมุดลงเวลาปฏิบัติงาน อันนี้เป็นประเด็นเหมือนกันนะครับ บางคนก็บอกว่าอุ้ยผมเป็นขนาดนายกผมต้องมาทำงานเต็มวันเหมือนกับพนักงานเหมือนกับเสมียนเลยเหรอนะครับอันนี้ก็คือเป็นลายลักษณ์อักษรที่เขียนมาแต่เขาก็จะมีหนังสือตอบข้อหารือมาอยู่เดี๋ยวผมก็จะนำมาเฉลยว่าเขาตอบข้อหารือว่ายังไงนะครับความหมายก็คือว่า ผู้บริหารกับผู้ช่วยผู้บริหารเนี่ยต้องมาทำงานแล้วก็มาลงเวลาด้วยเป็นหลักฐานเพราะว่าทำไมต้องทำเป็นหลักฐานเพราะว่ามันจะไปเชื่อมโยงกับการจ่ายเงินไงฮะเพราะว่าการจ่ายเงิน จะได้รับ เต็มเดือนเขาคือคุณต้องมาทำงาน ปฏิบัติงาน อย่างน้อย20 วันนะฮะอย่างน้อย20 วันอะไรคือหลักฐานที่จะมาแสดงว่ามาทำงาน20 วันก็คือการมาลงเวลาเห็นไหมครับอันนี้คือผู้บริหารต้องมาลงเวลาการปฏิบัติงานนะครับอันนี้คือผู้บริหารผู้ช่วยผู้บริหารนะครับ อันนี้ในส่วนของสมาชิกล่ะ ในส่วนของสมาชิกสำหรับสมาชิกสภาท้องถิ่นนะครับก็หลักหน้าที่นะครับหน้าที่ก็คือ เข้าประชุมสภาท้องถิ่นในสมัยประชุม และก็ประชุมคณะกรรมการที่สมาชิกสภาท้องถิ่นได้รับการแต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการครั้งคราว การมาประชุมเป็นครั้งคราวแล้วก็ไม่ต้องมาปฏิบัติงานณสำนักงาน เป็นประจำนะครับเป็นประจำในเวลาเต็มเวลาทุกวันจึงไม่ต้องลงเวลาในสมุด เวลาปฏิบัติงานท่านจะเห็นได้ว่าในส่วนของสมาชิกนะครับสำหรับสมาชิกสภาท้องถิ่นมีหน้าที่เข้าประชุมสภาท้องถิ่นในสมัยประชุมและประชุมคณะกรรมการที่สมาชิกสภาท้องถิ่นได้รับการแต่งตั้งให้เป็น คณะกรรมการ ครั้งคราว ดังนั้นก็ไม่ต้องมาปฏิบัติงานณสำนักงานขององค์การบริหารส่วนตำบลที่ต้นสังกัดพูดง่ายๆก็คือไม่ต้องมาทำงานประจำหน้าที่อบต.ในเวลา ราชการเต็มเวลาทุกวันจึงไม่ต้องลงเวลาในสมุดเวลาลงเวลาปฏิบัติงานนั่นคือความหมายพูดเป็นภาษาบ้านเราก็คือว่าไม่ต้องมาเซ็นชื่อ ลงเวลาทำงานนะสำหรับสมาชิกสภาอบต.ก็คือเวลามาทำงานก็คือหนึ่งมาที่ช่วงประชุมของสภา อันที่สองมาประชุมในช่วงที่เป็นคณะกรรมการ ของสภาน่ะอาจจะมีเขาจะมีคณะกรรมการคณะนี้คณะนี้คณะนี้กับสภาแต่งตั้งมาท่านก็มาทำงานแล้วก็มาประชุมเป็นครั้งคราวนั่นคือหลักนะครับของหลัก ทีนี้มาดู หนังสือ ตอบข้อหารือกระทรวงมหาดไทยที่ประเด็นว่า ผู้บริหารท้องถิ่นนั้น นะครับจะต้องมาลงเวลา เต็มเวลาต้องทำงานตั้งแต่ 8:30 น.ไปจนถึงเวลา 16:30 น.เหมือนเจ้าหน้าที่ หรือไม่อย่างไรนะครับอันนี้ก็มีหนังสือซักซ้อมนะครับของกระทรวงมหาดไทย ซักซ้อมแนวทางปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการลาของผู้บริหารท้องถิ่นนะครับแล้วก็ผู้ช่วยผู้บริหารท้องถิ่นและก็สมาชิกสภาท้องถิ่นมาดูเขาว่ายังไงนะครับ มีเขาบอกว่ามีหลาย กรณีที่มีผู้บริหารท้องถิ่นและผู้ช่วยบริหารท้องถิ่นหลายคนกังวลว่าการทำงาน เข้มงวดเกินไปต้องมาลงเวลานะครับเขาก็เลยตอบว่า กรมส่งเสริมปกครองเขาเรียนว่าการให้ผู้บริหารและผู้ช่วยผู้บริหารท้องถิ่นลงเวลาปฏิบัติงานดังกล่าวมีวัตถุประสงค์ดังนี้นะครับเพื่อเป็นหลักหนึ่งเพื่อเป็นหลักฐานใช้นับวันปฏิบัติงานเพื่อประโยชน์ในการคำนวณเงินค่าตอบแทนและค่าป่วยการอื่นที่จะจ่ายให้แก่ผู้บริหารท้องถิ่นและผู้ช่วยผู้บริหารท้องถิ่น เนื่องจาก ระเบียบดังกล่าวกำหนดหลักเกณฑ์ว่าการจ่ายเงินค่าป่วยการหรือค่าตอบแทนให้แก่ผู้บริหารท้องถิ่นผู้ช่วยผู้บริหารท้องถิ่นหรือสมาชิกสภาท้องถิ่นหากมีวันปฏิบัติงานตั้งแต่ 20 วันขึ้นไปให้จ่ายเงินค่าป่วยการหรือค่าตอบแทนเต็มเดือนแต่ถ้ามีวันปฏิบัติงานน้อยกว่า 20 วันให้จ่ายเงินค่าป่วยการหรือค่าตอบแทน ลดลงตามส่วนอย่างที่ผมนำเรียนตั้งแต่ตอนต้นอันนี้คือเขาอธิบายว่าทำไมต้องให้มาลงเวลาก็เนื่องจากว่ามีระเบียบว่า ระยะเวลา 20 วันนี้เป็นเกณฑ์ที่อะไรล่ะต้องพิสูจน์ว่า 20 วัน ก็คือการมาลงเวลานะครับ ข้อที่ 2 เหตุผลข้อที่2นะครับเพื่อเป็นการสร้างมาตรฐาน รองรับการปฏิบัติงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้ได้รับการยอมรับจากประชาชนเนื่องจากการลงเวลาปฏิบัติงานเป็นการแสดงเจตนาให้ความสำคัญต่อการปฏิบัติงานของผู้บริหารท้องถิ่นและผู้ช่วยผู้บริหารท้องถิ่น รวมถึงเป็นแบบอย่างอันดีแก่พนักงานส่วนท้องถิ่นในการปฏิบัติงานอีกทั้งเป็นพยานเอกสารกรณีที่มีการกล่าวหาการปฏิบัติราชการของผู้บริหารท้องถิ่น นะครับแต่มาดูวรรคสุดท้ายทีนี้วรรคสุดท้ายนะครับ แต่อย่างไร ก็ดีในการปฏิบัติงานมิได้หมายความว่าต้องมาลงเวลาปฏิบัติงาน เวลา 8:30 น.และ เวลากลับ 16:30 น.แต่มีเจตนาต้องการให้ผู้บริหารท้องถิ่นและผู้ช่วยผู้บริหารท้องถิ่นลงเวลารับรองสถานะของตนเองว่าในเวลาดังกล่าวได้มาปฏิบัติงานที่สำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลที่ตนสังกัดดังนั้นหากผู้บริหารท้องถิ่นหรือผู้ช่วยผู้บริหารท้องถิ่นผู้ใด มีราชการหรือกิจจำเป็นก็สามารถไปปฏิบัติราชการหรือภารกิจนั้นนอกสำนักงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ตนสังกัดในระหว่างเวลาราชการได้ทั้งนี้ตามระยะเวลาและเงื่อนไขที่กำหนดในข้อที่1ของหนังสือที่อ้างถึงโดยให้ลงเวลาตามที่มาปฏิบัติงานณสำนักงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้นสังกัดในแต่ละวันนี้นะฮะการท่อนสุดท้ายนี้ก็ อนุมานได้ว่าหมายความว่านะครับไม่ได้หมายความว่าต้องมาลงเวลา 8:30 น.แล้วก็เลิกเวลา 16:30 น.เหมือนกับพนักงานประจำนะครับหากมีธุระ ราชการนอกพื้นที่นะครับก็สามารถมาลงเวลาไม่เป็นไปตามนี้ก็ได้เจตนารมณ์ก็คือเอานะคุณต้องมาแสดงสถานะนะว่าคุณมาทำงานนะครับอะไรล่ะคือหลักฐานการมาทำงานก็คือการลงเวลานั่นเองนะครับนั่นก็คือหลักการนะครับกรณีของผู้บริหารท้องถิ่นและก็สมาชิกสภาท้องถิ่นก็นำเรียนท่านผู้ชมเพราะว่า ผมเชื่อว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับท่าน ผู้บริหารท้องถิ่นแล้วก็สมาชิกสภาท้องถิ่นหน้าใหม่นะครับคงจะเข้ามาเป็น ตัวแทนพี่น้องประชาชนเยอะพอสมควร